คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น แถลงข่าวเตรียมจัดงานวันศรีนครินทร์ ปี 2567 รับบริจาคเงินสมทบทุนเข้ากองทุนช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2567 ณ ห้องประชุมศรีจันทร์ ชั้น 4 โรงแรมเจริญธานีขอนแก่น คณะแพทยศาสตร์ ได้จัดงานแถลงข่าวการจัดกิจกรรมวันศรีนครินทร์ ประจำปี 2567 ขึ้น โดยมีรองศาสตราจารย์ภัทรพงษ์ มกรเวส คณบดีคณะแพทยศาสตร์ พร้อมด้วย นายอภิสิทธิ์ รุจิเกียรติกำจร ประธานกรรมการฝ่ายจัดหาทุนสมทบกองทุนวันศรีนครินทร์ และนายจิรวุฒิ คุวานันท์ ประธานกรรมการฝ่ายจัดหาทุนเอกชน ร่วมแถลงข่าวการจัดงานวันศรีนครินทร์ ประจำปี 2567 เพื่อน้อมเกล้ารำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและเทิดพระเกียรติสมเด็จย่า และรับบริจาคเงินสมทบเข้ากองทุนศรีนครินทร์ช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีค่าใช้จ่ายเกินสิทธิ์โรงพยาบาลศรีนครินทร์ ชีวิตยังมีหวังด้วยพลังแห่งการให้ การจัดกิจกรรมเนื่องในวันศรีนครินทร์แบ่งเป็น 3 ประเภทคือ กิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศล กิจกรรมเทิดพระเกียรติ และกิจกรรมจัดหาทุนเพื่อสมทบกองทุนวันศรีนครินทร์ โดยกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลประกอบด้วยพิธี บวงสรวงดวงพระวิญญาณ สมเด็จย่า พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ทักษิณานุปทาน กิจกรรมเทิดพระเกียรติ ประกอบด้วยการจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติสมเด็จย่า และนิทรรศการสุขภาพ และบริการตรวจสุขภาพพิเศษ บริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว กิจกรรมหารายได้สมทบกองทุนวันศรีนครินทร์ ประกอบด้วยการจัดการแข่งขันวิ่งมินิมาราธอน และการจัดรายการพิเศษเทิดพระเกียรติทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ช่อง 11 ทั่วประเทศหรือทาง Facebook คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และ NBT 11 ทีวีอีสาน ซึ่งในปีนี้จะจัดขึ้นวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 เวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา จึงขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ รับชมรายการพิเศษเทิดพระเกียรติสมเด็จย่า รับชมผลการดำเนินงานช่วยเหลือผู้ป่วย และร่วมบริจาคสมทบทุนในวันและเวลาดังกล่าว ด้านรองศาสตราจารย์ภัทรพงษ์ มกรเวส คณบดีคณะแพทยศาสตร์ได้กล่าวว่า
อะไรบ้างครับ
ครับอย่างที่กล่าวไปนะครับว่าตอนนี้นะครับโรงพยาบาลศรีนครินทร์ของเรานะครับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเราเนี่ยจะถือว่าเราเป็นโรงพยาบาลที่เป็นที่พึ่งของคนในภาคอีสานนะครับแล้วก็ ด้วยมาตรฐานระดับโลกนะครับ ดังนั้นการรักษาพยาบาลด้วยการรักษาด้วยมาตรฐานที่เป็นระดับสูงเนี่ยนะครับ มันอาจต้องใช้เรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลที่สูงนะครับ แล้วก็ประกอบกับภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยที่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยบางส่วนนะครับก็อาจจะมีรายได้น้อยนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะ มาจ่ายค่ารักษาพยาบาลได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดประสงค์หลักของการที่เราร่วมระดมทุนนะครับ จากผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผู้มีจิตกุศลทุกท่านว่าเงินที่ท่านบริจาคเข้ามานะครับ เรามาใช้ในการที่ช่วยรักษาพยาบาลผู้ป่วยที่มีรายได้น้อยนะครับ รายได้ยังไม่สามารถที่จะ รักษาพยาบาลตัวเองได้นะครับ ในส่วนที่เป็นส่วนเกินเนี่ยเราใช้กองทุนกองนี้เข้ามาช่วยผู้ป่วยนะครับ เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถที่จะรอดชีวิตหรือว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดี กลับไปดูแลครอบครัว หรือกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้ตามปกติครับ
ครับกิจกรรมหลักนะครับ
ครับ
มีอะไร
กิจกรรมหลักมีหลายอย่างนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเราจะมีการออกอากาศนะครับ ที่จะสามารถให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาร่วมบริจาคในโครงการวันศรีนครินทร์นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีการระดมทุนในหลาย ๆ รูปแบบนะครับ เช่น เรามีดารานักร้องนะครับที่มีชื่อเสียงเข้ามานะครับ เดินตามสถานที่ต่างๆนะครับ เช่นโรงพยาบาลตลาดต้นตาลนะครับ หรือว่าสถานที่อื่นๆเนี่ยถ้าเกิดท่านเห็นจุดต่างๆ เหล่านี้นะครับ สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้ในทุกๆ จุดครับ และระหว่างนี้ระหว่างปีเนี่ยอาจจะมีอีกหลายกิจกรรมนะครับในอนาคตนะครับที่จะมีการจัดขึ้นไป เช่น อาจจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ เช่น วิ่งมาราธอนหรือว่ากิจกรรมต่างๆของโรงพยาบาลศรีนครินทร์เพราะว่าถึงแม้งานหลักของเราคือวันศรีนครินทร์นะครับ แต่ว่าหลังจากนี้ไปเราคงมีกิจกรรมย่อยๆ เพื่อดึงเงินเข้ามาเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยของเราทั้งปีต่อไปครับครับก็อย่างที่บอกนะครับเราจะจัดที่ถ่ายทอดที่ NBT นะครับที่ช่อง NBT นะครับถ่ายทอดสดนะครับทั่วประเทศไทยนะครับ
NBT ถ่ายทอดสด ทั่วประเทศ
วันเสาร์ที่ 13 นะครับกรกฎาคม
กรกฎา คม 6 โมงเย็น
2567 ปีนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะครับ ซึ่งช่องทางการบริจาคนะครับในวันนั้นนะครับเราก็จะมีเรื่องของเลขบัญชีขึ้นมาให้ท่านนะครับ แล้วก็อย่างที่เราแถลงข่าวไปนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเราจะแนบเป็น QR code นะครับหรือว่าเป็นตัวเอกสารให้ว่าคุณสามารถที่จะโอนเข้ามาได้ทางช่องทางไหนนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมได้ตลอดเวลา แล้วก็ระหว่างช่วงก่อนถึงวันถ่ายทอดสดนะครับ ก็จะมีประชาสัมพันธ์ไปตามสื่อต่างๆนะครับ เลขบัญชีบัญชีต่างๆ ที่เราแถลงข่าวไปก็สามารถช่วยได้เต็มที่ครับ อย่างที่บอกครับการกุศลอันนี้เนี่ยเพื่อผู้ป่วยนะครับ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้ตามปกติ ถือเป็นกุศลในรูปแบบของการรักษาพยาบาลที่สูงสุดครับครับ ก็อยากฝากท่านผู้มีจิตกุศลทุกท่านนะครับว่าอยากให้เราคิดถึงนะครับพลังแห่งการให้นะครับ ที่เราคุยกันคือปีนี้นะครับว่าชีวิตยังมีหวังนะครับด้วยพลังแห่งการให้นะครับ การให้บริจาคจุดนี้จะช่วยทำให้ผู้ป่วยของเราเนี่ยได้รับการรักษาพยาบาลที่ดีที่สุดต่อไปนะครับ นอกจากนั้นก็ยังเรื่องของงานวิจัย แล้วก็นักศึกษาอย่างที่กล่าวไปนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
เงินที่ได้จากกองทุนเนี่ยจะไปช่วยผู้ป่วยยากไร้แล้วเนี่ยเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยได้ถูกนำไปใช้ในด้านงานวิจัย เพื่อให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ที่จะช่วยให้ผู้ป่วยดีขึ้น แล้วก็ สามารถที่จะคัดกรองโรคตั้งแต่ระยะแรกๆ เช่นเอาไปใช้ในการซื้อครุภัณฑ์หรือว่าปรับปรุงห้อง ซึ่งทำให้งานวิจัยเนี่ยมันไม่ได้เฉพาะในแค่มหาวิทยาลัยด้วย เป็นประโยชน์ต่อคนภายนอก นักวิชาการภายนอกที่มาใช้เครื่องมือและห้องปฏิบัติการตรงนี้ได้
อ๋อเพื่อการรักษาที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ มากขึ้นได้ความรู้ใหม่ๆว่าจะรักษายังไง จะทำให้รู้ว่าเขาเป็นโรคตั้งแต่ระยะแรกๆได้อย่างไรบ้าง
อ๋อค่ะ
เพราะเราก็ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนตรงนี้เนี่ยตรงนี้ด้วย
นอกจากเราจะช่วยในส่วนของผู้ป่วยนะคะและงานวิจัยอย่างที่อาจารย์ ได้พูดไปนะคะในส่วนของนักศึกษาแพทย์ก็มีความสำคัญ ในระยะของปีหลังๆนี้เราได้ขยายในส่วนที่เราจะได้เอาเงินกองทุนนี้ไปช่วยเหลือด้านการศึกษาของนักศึกษาแพทย์ทั้งทุนการศึกษาหรือว่าในโปรเจกต์อะไรต่างๆที่นักศึกษาเขาต้องการความช่วยเหลือต้องการมีการใช้ทุนทรัพย์ค่ะก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับการช่วยเหลือนักศึกษาแพทย์ซึ่งเขาจะได้โดนหล่อหลอมให้เป็นแพทย์ที่ดีในอนาคตเพื่อเป็นที่พึ่งของประชาชนต่อไปค่ะ
ครับคือเรื่องสิทธิพิเศษ ของผู้บริจาคนี่ก็เป็นเหมือนเช่นทุกปีนะครับ คือใบเสร็จรับเงินที่ผู้บริจาคได้รับเนี่ยสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้2 เท่านะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำมาทุกปีอยู่แล้ว อันที่สองก็คือเขาก็จะได้ บัตรพิเศษแล้วเรียกว่าบัตร VIP ซึ่งจะมี การบริการถ้าหากว่าจะต้องมีการมาใช้บริการจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ยก็จะมีรถไปรับคนไข้มานะ เข้ามาก็จะมี ไม่ต้องรอคิวนะก็สามารถที่จะรับบริการได้อย่างรวดเร็ว มีห้องพักพิเศษบางคนโอ้ห้องพักมันหายากแต่ว่าผู้บริจาคเนี่ยมีบัตร VIP ก็จะมีห้องพักจัดให้ แล้วก็ ข้อสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ เครื่องราชนะ ทุกคนที่บริจาคเมื่อถึงระดับของเงินสะสมได้ถึงระดับหนึ่งเราก็จะขอพระราชทานเครื่องราชให้กับผู้บริจาคด้วยอันนี้ก็เป็นถือเป็นเกียรติเป็นกุศลด้วยเป็นเกียรติยศด้วยนะครับก็อันนี้ก็เป็นเหมือนทุกๆปีที่เราจัดให้ครับ
ผมก็ใช้ความสนิทสนมนะครับ แล้วก็ช่วยเขาบอกว่าจริง ๆ แล้ว การที่จะเป็นโรงพยาบาลที่เป็นที่พึ่งของคนอีสานเนี่ยแล้วก็ต่อไปให้ทำให้เป็นระดับโลกได้เนี่ยก่อนอื่นต้องขอบคุณทางคณะแพทย์ทุกคนเลยนะครับที่ทำด้วยหัวใจ แต่ถ้าให้คณะแพทย์อย่างเดียวทำทุกอย่างไม่ได้ครับ ผมก็เลยพูดง่ายๆก็ต้องไปขายของหน่อยบอก story เขาหน่อย แล้วก็ เขาก็จะช่วยกันครับครับถึงแม้ปีนี้จะเศรษฐกิจไม่ดีผมก็ทำเต็มที่ครับครับ
ครับสุดท้ายให้ท่านเชิญชวนนิดนึงครับ
ครับ
ผู้ที่มี
ครับ
สถานะดีแล้วก็
สำหรับพวกคหบดีทั้งหลายผู้ที่พอมีเงินทั้งหลายนะฮะก็ยังไงอยากจะเชิญชวนนะครับเพราะว่าทางพวกเราคนไทยด้วยกัน ปัจจัยนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นปัจจัยที่จะมากก็ดีจะน้อยก็ดีนะครับขอให้ท่านช่วยกันนิดหน่อยนิดหน่อยก็ดีมากก็ดีนะครับผมว่าเงินทุกบาททุกสตางค์มีความหมายกับพวกเราขอบคุณครับขอบคุณครับ